สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Sky Children of the Light นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เราอยู่ใน ฤดูกาลแห่งมูมินนะครับ หรือว่า Season of Moomin นะครับ นี่ก็เป็นวันแรกของซีซั่นนะครับ ก็ ผมกำลังจะเริ่มทำ quest ที่1นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า quest ที่1เป็นยังไงนะครับ เหลืออีก 76 วัน ก็กดปั๊บไปเลย ที่สมุดครับ สปิริตอยากนำคุณไปยังสถานที่พิเศษในดินแดนสกาย teleport ไปยังที่นั่นกับพวกเขาหรือไม่ teleport ไปเลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้สกายมีแปลไทยเรียบร้อยแล้ว ก็คนไทยก็เล่นสกายสนุกขึ้นนะครับ สามารถเข้าใจเนื้อหาเรื่องราวต่างๆได้ เยอะขึ้นนะครับ ง่ายขึ้น โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ใน นี่เป็นแมปของมูมินนะครับ ตรงนี้มีหนังสือวางอยู่ครับ ข้างๆนี้มีเหมือนเป็นแคมป์นะครับ โอเค สามารถนั่งได้นะครับ มันจะให้เราสำรวจหุบเขา โดยที่เราจะกลายเป็นผีเสื้อนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจทีหลังเนาะ เรามาเริ่มทำ quest กันก่อนดีกว่า ก็กดตรงรูป ดาวนี่เลยนะครับ แล้วก็กดตรง เฮ้ย หนังสือกลางออกมาด้วย หนังสือนิทานมูมินนะครับ โอเค แล้วก็กดตรง quest อุ้ย หนังสือพับ โอเค มีให้เราไปนั่งตรงเกาะ ที่1นะครับ นี่เป็นเรื่องราวบทที่1เนาะ ก็ไปนั่งเลย ไปนั่งเป็นผีเสื้อแล้วเดินทางไปยังหุบเขามูมินไหม เราจะได้ไปเยี่ยมหุบเขามูมินนะครับ ในฐานะของผีเสื้อเนาะ ว้าว เด็กน้อยล่องหนนะครับ บทที่1 ติดตามสปิริตเพื่อหวนลึกความทรงจำของพวกเขานะครับ ให้เราติดตาม น้องคนนี้นะครับ ผมจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรอะ ในยามที่มีฝน พรำวันหนึ่งนะครับ หญิงสาวใจดีได้พาเด็ก อันนี้เป็นหญิงสาวเหรอ นี่เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอครับ ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า เป็นชึบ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  โอ้โห ตอนนี้ภาพเป็นขาวดำหมดเลยนะครับ ชื่อของรูปปั้นนั้น คือ ทูทิกกี้นะครับ อะไร รูปปั้นไหน โอ้นี่น่าจะเป็นทางไปบ้านมูมินนะครับ อุ๊ยแล้วก็ต้นไม้ครับต้นไม้สวยมากเลย โอ้ยบรรยากาศโคตรได้ feel อะ โอ้ฝนตกด้วยนะครับ เดี๋ยวขอดูต้นไม้หน่อยได้ไหม เฮ้ยต้นไม้มัน ทำดีอะโอ้เหมือนต้นไม้จริงๆเลยนะครับ โอ้ทำดีมาก โอเคอะไรต่อ ฉันกำลังจะพาเธอไปยังบ้านใหม่เออทูทิกกี้บอกคนนี้ชื่อทูทิกกี้นะครับ อ่า เผื่อทุกคนไม่สังเกตนะครับจริงๆมีอีกคนหนึ่งเดินตามทูทิกกี้มาครับเป็นเด็กที่ เขาล่องหนอยู่นะครับ เราจะเห็นเขาได้จาก อ่า สร้อยห้อยคอของเขานะ เห็นปะเห็นปะคนนี้นะครับ อ่า ทูทิกกี้ไงต่อ ตามมาเลยสินี่ ทูทิกกี้บอก อึ๊บ มันไกลเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่เราจะหลงไหมเนี่ย เอาเอาจริงมันไกลเอาเรื่องอย่างนี้เนี่ย บินจนเหนื่อยเลยครับ นี่ขนาด เราบินได้นะเนี่ย ถ้าเราเดินนี่น่าจะ ครึ่งวัน บางที่เพื่อนของเธออาจจะช่วยให้เด็กสาวคนนี้กลับมาปรากฏตัวได้ เขาพูดกับใคร ทูทิกกี้รอด้วย ทูทิกกี้เดินไวมากนะครับ อ่า ปึ๊บ เราถึงแล้วทูทิกกี้บอก ก็เป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับ เป็นรูปทรงกระบอก อืม ไปเคาะประตูบ้านกันเลย นี่ เสียงเปิดประตู นั่นไง ฮัลโหล หือ เอาละตามมาเลยสิ เธอพาใครมาน่ะ มูมินโท ทูทิกกี้ บอกว่าเธอชื่อว่ามินนี่ เธอถูกผู้หญิงที่ดูแลเธอ โดยไม่ได้ชอบเธอทำให้เธอหวาดกลัว แล้วเธอก็เลยล่องหนไป ฉันเคยเจอผู้หญิงคนนี้แล้ว และเธอเป็นคนแย่มาก ทั้งเย็นชาและขี้ประชดอีกด้วย หมายถึงแม่ของเขานะครับ มูมินโทบอกว่าแย่จัง ทูทิกกี้บอกว่าหากคนเราถูกทำให้กลัวบ่อยๆ บางทีเราอาจจะล่องหนไปได้ มูมินป้าป้าบอกว่ามานั่งเก้าอี้สิ ทูทิกกี้ นี่คือครอบครัวใหม่ของเธอนะ เขาชื่อว่าอะไรนะ ลืม เฮ้ย เสร็จแล้ว บทที่หนึ่งก็คือ เด็กสาวน้อยนะครับ ได้เข้ามาอยู่เป็นครอบครัวของมูมินนะครับ มีอะไรให้เราไปนั่ง เฮ้ย แสงเราหายไปไหน โดนฝนเหรอ อะไรอะ อะ เอาเอาเอา คืออะไร ไม่เกิดอะไรขึ้น คุณเติมเต็มความปรารถนาของสปิริตตนนี้แล้ว นี่ โอเค ได้ท่ามาใหม่ครับ เดี๋ยวเราแลกท่าที่สองเลยแล้วกัน นี่เรามีหัวใจพอพอดี 3อัน กับหัวใจที่ร่อยหรอ โอเค เรามานั่งให้เพื่อนๆดูดีกว่า จริงๆผมเห็นท่านั่งมาแล้วแหละ แต่เดี๋ยวอยากนั่งให้พวกเราดูเผื่อว่าใครยังไม่เคยเห็นนะครับ เดี๋ยวกลับไปยืนท่าปกติก่อน ท่านั่ง ชึบชึบ โอเค นี่ อ๋อ นี่อย่างเท่ นี่นะครับ เป็นนั่งแบบว่าขัดสมาธินะครับ แล้วก็ อ่านหนังสือแบบชิลๆนะครับ อะ ลองดูท่าที่สอง ท่าเวลสองนะครับ หนังสือมีแสง เออ ตอนอ่านก็จะมีแบบแสงลอยขึ้นมา ดูปลอมอะ <chuckles> ท่าแรกดีกว่านะครับผมว่า หนังสืออะไรมีแสง แปลกๆปะ เออ แบบนี้ แบบนี้ดูเข้าท่ากว่านะ โอเค เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกอันหนึ่งนะครับ ที่มันปรากฏขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ มันคืออะไร อันนี้ เหมือนเป็นบ้านที่โดนน้ำท่วมนะครับ มีผีเสื้อบินอยู่นะครับ แล้วก็มี โอ้ มีเด็กแสงยืนอยู่นะครับ คือตัวเราใช่ไหมนะ? โอเค เราจะต้องหาทางออกนะครับ โอเค อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบจิตใจของหญิง เด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับ แบบว่า หรือว่าอยู่ในฝัน ผมว่าอยู่ในฝันแน่เลย มันน่ากลัวมาก เหมือนหนังผีเลยครับ <chuckles> ทุกคน โอเค ไม่มีอะไรจะมาหลอกเราใช่ไหม เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ โอเค ไม่มีอะไรนะครับ คงไม่มี jump scare หรอกนะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรตกลงมานะ ตกใจนะครับ โอเค ค่อยๆเดินนะครับ โอ้ โอ้ น้ำหายไปแล้ว เหมือนเป็นเก้าอี้นะครับ โอ้ เหมือนเราหลงทางนะครับตอนนี้ ตรงนี้คงไม่มีอะไรให้ไปนะครับ ต้องไปทางนี้ เหมือนน่าจะอยู่ในฝันแน่เลยอะผมว่า เหมือนกำลังจมน้ำอยู่นะครับ เหมือนกับจิตใจที่กำลังขุ่นมัวอะไรประมาณนี้เปล่า คิดว่า เหมือนพะ กำลังพยายามออกจาก อ่า กำลังพยายามออกจาก สิ่ง สิ่งที่ สิ่งที่ปกคลุมจิตใจเราอยู่นะครับ อา กลับมาห้องเดิมนะครับ คล้ายๆกับ ทำไมมันน่ากลัวจังวะ เอ้า อยู่ๆก็จบ น่าจะอยู่ในความฝันนะผมว่า โอเค โอเค ผมว่าบทที่หนึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เปิดแมปก่อน เปิดแมป เกาะแห่งมูมินนะครับ จริงๆมันไม่ได้อยู่ในโลกของสกายเนาะ ก็คือเป็นโลกของมูมินนะครับ ซึ่งเราจะต้องวาร์ปไปอีกทีนึงครับ ซึ่งเราจะได้รู้ว่า อันนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในโลกของสกาย แต่ว่าเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเนาะ เกมมันก็เลยทำให้เราดูเป็นแบบนี้นะครับ ก็น่าจะจบไปแล้วสำหรับบทที่หนึ่งนะครับ ก็ผมขอตัดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงครับ ในการสำรวจแมปหรือว่า พื้นที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้อีกทีนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ย่องย่อง บ๊ายบายครับ